สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนิมครับก็คือพูดง่ายๆถ้าแปลความหมายก็คือคล้ายๆนางไม้ครับพวกเธอเนี่ยเป็นเทพีชั้นรองเป็นวิญญาณธรรมชาติครับมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพวกแนวธรรมชาติอะไรเงี้ยครับหรือจะเรียกอีกนางว่าก็คืออัปสรก็ไม่ผิดนะครับคือนิมเนี่ยมีฐานะไม่เบาเลยครับมีทั้งนิมภูเขานิมลำธารหรือนิมแม่น้ำทำนองนี้ก็มีครับและแต่ละพวกก็จะมีชื่อเสียงชื่อเรียกหรืออะไรต่างกันไปนิดหน่อยครับแต่ไม่ว่าจะมีชื่อเรียกต่างกันอย่างไรสิ่งเดียวที่เหมือนกันเป๊ะก็คือเป็นหญิงสาวหน้าตารูปร่างสวยสวยงามมากครับไม่พิสมัยในเสื้อผ้าครับซึ่งถือว่าเป็นของที่มาจากความคิดมนุษย์นะครับดังนั้นนางเนี่ยนางไม้เหล่านี้ก็เลยเปลือยกายนะครับท้าแดดท้าลมครับนั่งเล่นนอนเล่นอยู่แถวลำธารและก้อนหินในป่าครับนิสัยนี้ก็ทำให้ผู้ชายตาลุกนะครับและผู้ชายในป่าที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่พ้นตัวแซตเทอร์ครับและบรรดาเทพที่ท่องเที่ยวเดินทางครับดังนั้นบรรดานางนิมเนี่ยทั้งหลายจึงกลายเป็นเหยื่อของบรรดาผู้ชายจอมหื่นทั้งหลายครับพวกที่เอออด้วยก็มีครับอย่างเช่นพวกที่ละเลงไปกับซุดเจ้าพ่อแห่งสวงสวรรค์นะครับหรือแบบนางนิมเนี่ยก็สำมะเลเทเมาไปกับโอนิซุสเจ้าแห่งวายไปร่วมสำมะเลเทเมาไปเมากันเนาะแต่ก็มีบางพวกที่รักนวลสงวนตัวครับไม่เล่นกับชายแปลกหน้าง่ายๆอย่างนางนิมที่ตกเป็นเหยื่ออพอลโลรายนั้นกลายร่างเป็นต้นไม้นะครับรายนั้นกลายร่างเป็นต้นรอเร็วถาวรไปเลยนิมชอบเต้นรำร้องเพลงมีนิสัยเป็นอิสระและเจ้าชู้ครับโดยแท้ที่จริงเนี่ยนิมมีเสียงไพเราะมากครับจนบางครั้งเนี่ยสับสนกับเสียงลมใบไม้พัดเลยครับขณะเดียวกันถ้าหากเจ้าหล่อนเกิดตกใจเจ้าพวกแซตเทอร์กำลังตามล่านะหล่อนก็สามารถกรีดร้องเสียงสนั่นได้พอๆกันเลยครับว่ากันว่านอกจากจะมีเสียงร้องได้ไพเราะหวานซึ้งแล้วนิมพวกนี้ยังเต้นรำเก่งอีกด้วยครับแม้จะมีพยานเห็นการละเล่นต้อนรับฤดูของนางพรายพวกนี้น้อยตัวเต็มทีก็เถอะครับนิมมักจะสถิตอยู่ในตามที่ต่างๆไม่ว่าจะภูเขานะครับ ถ้ำป่าละเมาะอะไรเงี้ยน้ำพุหรือแม่น้ำแม้ตามต้นไม้อะไรเงี้ยไม่เจ็บไม่แก่ครับไม่ตายคงความอ่อนเยาว์ไร้เดียงสาตลอดกาลครับขนาดที่ว่าซุดโมโหโกรธเลยนะครับหลายครั้งเลยก็ยังให้อภัยกับความไร้เดียงสาของนางได้คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่น่าพิสมัยของนิมก็คือนางงามเหล่านี้สืบลูกหลานเผ่าพันธุ์ไม่ได้ครับไม่ต้องดูอื่นไกลหรอกครับวีรบุรุษกรีกตั้งหลายคนก็มีแม่เป็นนางนิมครับเทพผู้เป็นอมตะหลายองค์ก็มีแม่เป็นนิมครับถ้าหากได้พ่อเป็นเทพอย่างที่บอกนะครับว่านิมเนี่ยเป็นนางไม้นางพายพวกเธอแตกแขนงขาออกไปมากมายครับแบ่งเป็น5ประเภทคือนิมแห่งท้องฟ้านิมแผ่นดินนิมพันไม้นะครับนิมน้ำและนิมบาดาลครับหรือแม้แต่นิมอิสระอย่างคณานางเมนาดครับทีนี้จะมาพูดถึงนิมแห่งสวรรค์ครับเป็นนางนิมที่คอยดูแลส่วนประกอบต่างๆบนท้องฟ้าครับที่สำคัญก็พวกออไรอิอะไรเงี้ยครับแห่งสายลมพวกไฮยาเดสนะครับดูแลกระจุกดาวเป็นผู้ส่งฝนมาให้โลกนะครับคณานางพีอาเดสนะครับดาวลูกไก่นะครับพวกกระจุกดาวลูกไก่อะไรแบบเนี้ยลูกสาวของแอสลาสและพีโอนีครับพวกนี้บางทีก็นับว่าเป็นนิมโอริแอดด้วยครับนางเนฟิลี่เนี่ยนะครับเป็น แห่งเมฆครับนางอัปสรแห่งเมฆเนาะและเป็นมารดาของเซนทอร์ทั้งหลายก็เป็นนางอัปสรสวรรค์เหมือนกันครับต่อไปก็เมื่อกี้พูดถึงนิมแห่งสวรรค์ต่อไปนิมแผ่นดินครับเป็นนางนิมที่คอยดูแลต่างๆในแผ่นดินครับพวกนี้เนี่ยจะอยู่แบบอย่างเช่นพวกอาเซอิดครับหุบเขาและป่าละเมาะครับอุปนิสัยชอบแกล้งทำให้พวกนักเดินทางตกใจกลัวครับพวกนาพีอาครับประจำขุนเขาและหุบเขาอะไรแบบนี้เป็นนิมขี้อายครับรับใช้เทพีอาร์ทิมิสครับพวกโอรอยแอดนะครับประจำทุ่งหญ้าโรงเลี้ยงนะครับเลมาคิสโอริแอดนะครับถ้ำภูเขาอะไรเงี้ยต่อไปอ่ะเร็วๆเลยนะครับนิมพันไม้ครับที่สำคัญนะประกอบด้วยพวกดรายแอดครับนิมต้นโอ๊กแต่บางครั้งก็ใช้เรียกแทนนางไม้นะครับชื่อนี้เราคุ้นกันมากเนาะมักเห็นในชื่อที่เขียนแบบภาพเขียนของฝรั่งเศสครับพวกฮามาดรายแอดครับนิมต้นไม้หรือเรียกนางไม้ก็ได้ครับต่อไปไปกันไวๆครับนิมน้ำครับที่สำคัญเนี่ยมีการพูดถึงนะครับคือ2อย่างก็คือพวกน้ำเค็มและน้ำจืดอีกพวกเนเรอิดครับเป็นผู้ดูแลพื้นที่น้ำเค็มเฉพาะเมดิเตอร์เรเนียนครับเป็นลูกสาวทั้ง50คนของเนเรอัสและดอริสครับมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันจากพวกที่คล้ายเงือกนะครับพวกนางไซเรนอะไรแบบนี้เคยทำไปแล้วเนาะแต่อยู่ในกระบวนแห่ของโพไซดอนครับและอาจช่วยพวกกะลาสีสู้พายุร้ายด้วยเนเรอิดเนี่ยที่สำคัญเช่นนางทีทิสแม่ของอาคิลิสแอมฟริสลีตีครับมเหสีโพไซดอนเป็นต้นพวกโอเชียนิสนะครับดูแลน้ำทั่วส่วนใหญ่เป็นน้ำเค็มครับเป็นลูกของโอซิยานัสและทีทิสนะครับมีจำนวนทั้งสิ้น 3,000 คนส่วนพวกน้ำจืดเนี่ยเรียกว่าไนแอดครับพวกนี้ดูแลน้ำจืดโดยมีพวกที่ดูแลน้ำพุหนองน้ำทะเลสาบแม่น้ำต่างๆอะไรแบบนี้อันนี้มาถึงอันสุดท้ายแล้วครับผมจะเล่าแบบไวๆเนาะท่านผู้ชมนิมบาดาลครับก็เหมือนชื่อครับนิมพวกนี้อยู่ในโลกบาดาลเลยหรือจะเรียกว่านรกก็ไม่ผิดครับแตกต่างจากนิมตัวอื่นๆก็ตรงที่นั่นแหละครับน่ากลัวกว่าเช่นโคซีทีเอครับลูกสาวของโคซิทัสเทพแห่งแม่น้ำใต้โลกครับแลมปาเดสคนถือคบไฟให้เทพีฮาคาทีครับเทพแห่งแม่มดเวลาเดินทางตอนกลางคืนนี่แค่แยกประเภทแต่ละอย่างเล็กน้อยนะครับให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจนิดหน่อยนะครับนิมยังมีพวกเล็กพวกน้อยอีกแต่ผมไม่อยากเอามาเยอะแค่ชื่อผมก็ปวดหัวแล้วท่านผู้ชมแถมแยกสาขากันอีกด้วยท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมครับก็คือพูดง่ายๆแบบพอนึกเนี่ยอุปนิสัยของนางแต่ละคนก็ต่างกันไปอีกเดี๋ยวจะสรุปให้นะครับนิมเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็มีนิมแห่งสวรรค์ครับนิมแผ่นดินนิมพันไม้นิมน้ำนิมบาดาล